มิลาด หัวเสาตัวเก่งวอลเลย์บอลชายอิหร่าน มุดตาข่ายโผกอด “ญี่ปุ่น” หลังเกมรอบชิง ชิงแชมป์เอเชีย 2023 ที่กองเชียร์ดุดันสุดๆ วันที่ 27 สิงหาคม 66 ควันหลงการแข่งขันวอลเลย์บอลชายชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย ครั้งที่ 22 ประจำปี 2023 รอบชิงชนะเลิศณ ฮอลล์ 1 สนามกีฬาอัลกาดีในเมืองอูเมียประเทศอิหร่านทีมชาติญี่ปุ่นอันดับ 5 ของโลกดีกรีเหรียญทองแดง VNL 2023 บุกถล่มอิหร่านคาบ้าน 3-0 เซต 25-20 25-18 และ 25-18 คว้าแชมป์สมัยที่ 10 มาครองได้สำเร็จ แม้เกมดังกล่าวจะมีจังหวะดราม่าจากกลุ่มกองเชียร์อิหร่านเกิดขึ้นมากมาย อาทิใช้วูวูเซลา เครื่องดนตรีพื้นเมืองประเภทแตร รบกวนสมาธิผู้เล่นขณะแข่งขัน และขว้างปาสิ่งของลงมาที่คอกตัวสำรองตบหนุ่มญี่ปุ่น ขณะที่รันทาคาฮาชิกำลังจะเสิร์ฟช่วงกลางเซตที่ 3 แต่หลังจบเกมช่วงจับมือขอบคุณคู่แข่ง มิลาด เอบาดีปู หมายเลข 2 หัวเสาตัวเก่งของอิหร่าน รีบมุดตาข่ายข้ามไปกอดนักกีฬาญี่ปุ่นทันที ทำให้แฟนๆหลายคนคิดว่ามิลาดน่าจะทำเพราะอยากขอโทษแทนกองเชียร์และแสดงความยินดีสำหรับแชมป์สมัยที่ 10 ของญี่ปุ่น ชมคลิปคลิกที่นี่ สำหรับวอลเลย์บอลชายชิงแชมป์เอเชีย 2023 อันดับ 1 คือญี่ปุ่นต่อด้วยอิหร่านและอันดับ 3 ตกเป็นของกาตาร์ที่ชนะจีน 3 เซตรวด.